สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีวันเสาร์ คลิปนี้ขอจวดไอ้แมงดาซะหน่อย นะ วันเสาร์เราก็ออกกันรัวๆสิคะ รออะไรสิคะ นะ เออ มันตับมันมันตับมันไอเวนนะ ไอหมาสีพ่อสีแม่มึงนะ มึงจะมานั่งชี้แจงเรื่องลูกมึง ไอคลิปเมื่อวานที่มึงนั่งแดก ไปซื้อของเอ่อเอ่อที่เซเว่นอะนะ โอ้ยไอเวนนะ แม่มันตับมันทุกคน สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องชาวแชร์เด้อนะคะ นะ มึงจะมานั่งชี้แจง มึงนั่งชี้แจงทำโพ่งเหรอฮะ ไอ้เหี้ยทั้งหมดทั้งมวลนะนะ ที่มึงไปซื้ออะไรหรือว่าเออมึงอยู่กับลูกมึง หรือว่าลูกมึงจะกินนู่นกินนี่ ก็เรื่องหัวปอดมึงนะไอ้ควาย ขอบคุณนะครับพี่น้องครับ ที่ที่ให้ความเมตตาอ่าน้องลิงนะครับนะก็ก็ขอบคุณนะครับที่เออยังยังยังเอ็นดูลูกค่อยนะครับ ยัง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 เออยังเห็นว่าน้องเออยังเป็น เอฟ ซี น้องนู่นนี่นั่นโถไอ้ไอ้ไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงไอ้ดอกทองนะมึงไม่ต้องมาอธิบายอ่าพี่น้องครับอ่าอ่ามีคนเขาบอกว่าค่อยไม่แน่จริง ว่าทำไมต้องปิดเม้นนู่นนี่นั่นเออพี่น้องครับค่อยก็ไม่เคยปิดเม้นนะครับค่อยก็เปิดตลอดนะครับโอ้ปิดเม้นเพื่ออะไรล่ะครับ มันจะหนีทำไมล่ะครับ เรื่องการปิดเม้นนะ มันหนีไม่ได้หรอกครับนะเออก็เปิดเม้นไปเลยจะปิดทำไมนู่นนี่นั่นอ่ะไอสัตว์ว่าเวลาก่อนหน้านี้ก่อนมึงจะไปมุกที่อยู่ยาวๆอ่ะอ่ะที่มึงออกคลิปแล้วมาชี้แจงชี้แจงมึงปิดไอ้เหี้ยมึงตอแหลมึงหลงส้นเหรอฮะไอหัวควยไอสัตว์ไอสันขวานนะมึงมานั่งชี้แจงเรื่องสัพเพเหระเรื่องลูกมึงไอสัตว์ถ้ามึงถ้ามึงรักลูกมึงอะนะมึงต้องให้ลูกมึงแดกก่อนไม่ใช่ว่ามึงแดกก่อนลูกนะมึงแดกก่อนลูกมึงกลัวมึงแย่งลูกมึงแดกนะอาหารลูกมึงไม่มีเหี้ยเลยมีแต่ขนมนะอาหารในเซเว่นนะมีเยอะแยะไปข้าวไข่จงไข่เจียวนะมึงซื้อเฉพาะแดกของมึงมึงมักง่ายมึงไม่อยากทำให้ลูกมึงแดกนะมึงมึงพูดต่อหน้าคลิปมึงมึงเป็นพ่อที่ดีนะเอ่อลูกใครใครใครจะไม่รักถูไอ้สัตว์แต่การกระทำมึงโคตรเหี้ยเลยกูบอกให้เลยนะการกระทำแม่งย้อนแย้งการกระทำแม่งดอกทองอะมึงอะฮะไอ้สันขวานไอ้ควยไอ้ทรพีนะไอ้จังไรไฟไหม้นะคนอย่างมึงอะไอ้มันหน้าไหว้หลังหลอกนะให้มึงชี้แจงให้มึงมาพูดต่างๆนานาเรื่องลูกมึงนะไอ้สัตว์นะก็ไม่มีใครเขานะสนใจหรอกนะเรื่องของมึงลูกของมึงนะมึงจะเลี้ยงยังไงก็เรื่องของมึงมึงจะให้แดกหรือไม่ให้แดกก็เรื่องของมึงลูกมึงนะพูดให้มีประเด็นพูดดึงออกมาฮะให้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 มีประเด็นให้ให้ให้ทุกคนได้ได้เห็นพฤติกรรมลูกมึงนะเออเออให้เห็นว่าเออมึงเป็นคนรักลูกนะเออใส่ใจลูกนู่นนี่นั่นนะว่าเออเออเออลูกเป็นเป็นอะไรนะเป็นแก้วตาดวงใจใครจะทำกับลูกแบบนั้นไม่ได้หรอกนะเออใครเขาก็อยากเออใครเขาก็อยากให้ลูกแบบเออเออ กินดีอยู่ดีนะแต่การกระทำมึงอ่ะมึงกับอีเมียมึงอ่ะอีข้างๆอ่ะนะเขาเรียกว่าการกระทำแบบมันสร้างภาพแค่สิบนาทีการกระทำแบบตอแหลการกระทำแบบหน้าไหว้หลังหลอกนะควายเอ้ยไอสัตว์นะมานั่งชี้แจงมึงจะมาอธิบายหาพ่อมึงเหรอฮะไอ้ที่ทั้งหมดทั้งมวลนึงนะฮะมึงปิดเม้นก่อนหน้านี้มึงปิดเม้นอ่ะใช่อยู่ถ้ามีลูกมึงอ่ะ YouTube อาจจะปิดกูเชื่ออ่ะกูเชื่อแต่ไม่มากนะแต่ถ้ามึงนั่งชี้แจงมึงปิดหาพ่อมึงเหรอไม่มีไม่มีลูกมึงอยู่ในคลิปมึงปิดทำไมแล้วมึงจะมาอธิบายเรื่องการกินเออซื้อมาแล้วนางบอกจะกินมาม่าเออก็เลยให้นางกินก็บอกแล้วมันเผ็ดน่ะนางก็จะเอานู่นนี่นั่นไอสัตว์มึงเป็นพ่อเนี่ยฮะฮะมึงมึงมึงจะควบคุมลูกมึงไม่ได้เลยเหรอไอ้คันเราเออเข้าไปในเซเว่นลูกก็จะเอาตุ๊กตามันแพงสี่ห้าร้อยนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าไม่ให้นางก็จะร้องก็จะอายเขาโอ้ยไอสัตว์ไอจังไรโอ้ยไอดอกทองเห็นแล้วมันตับว่ามึงอ่ะฮะมันตับแหมอีเมียไม่มานี่เพราะอะไรเออต้องดูแล take care take care ยาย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 ไอเนี่ยน่ะยายวีลแชร์เออเออไปเที่ยวมาแล้วยี่สิบประเทศอืมมันตับวันนี้มันตับออกให้รัวๆออกให้รัวๆนะเออนะคลิปนี้ขอจวดไอ้แมงดานะใครยังไม่ฟังคลิปเอ่อเอ่อจวดเอ่อยายวีลแชร์ไปดูที่ช่องใหญ่นะจ๊ะเออช่องนี้ขอจวดขอจวดไอ้แมงดาไอ้หน้าส้นตีนไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงไอ้ตอแหลนะเป็นไงเป็นไงมาเคลียร์หนี้เหรอมาเคลียร์หนี้สินเหรอฮะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเหรออ่ะฮะไอ้เหี้ยอ่ะไม่รีบกลับนี่ไม่มีขี้ข้าลองมือลองตีนนะเชื่อได้เหอะที่มันถ่ายหันหน้าเข้ากำแพงเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกไม่อยากให้เห็นบ้านรกเชื่อเหอะบ้านรกเละตุ้มเป๊ะแม่งไม่ถ่ายแม่งหันหน้าเข้ากำแพงไม่อยากให้เห็นตัวบ้านไม่เห็นสิ่งไม่อยากให้พวกเราเห็นสิ่งของที่มันวางอิเล็กเกขะราวพงราวผ้าเชื่อนะเชื่อนะชาไหมจ๊ะถ้าจะถ้าถ่ายลงไปบริเวณพื้นหรือเราเอ่อหันหน้าไปทางเอ่อหันหลังไปทางครัวนะบรรลัยมันไม่อยากให้พวกเราวิพากษ์วิจารณ์มันไม่อยากให้พวกเราเออเออจับต้องจับจ้องจับตามองจ้องมันว่าเออบ้านมันเป็นยังไงบ้านมันรกนู่นนี่นั่นนะไอ้เฮียเนี่ยมันหัวหมอนะมึงมึงไม่ต้องพูดนะมึงเอาเวลาที่มึงนั่งถอกควยมาอธิบายเนี่ยนะมึงไปดูแลลูกมึงมึงจบปริญญาตรีมึงไปสอนมันให้มันพูดนะอ่ะเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเข้าปีหน้าแล้วอ่ะปีหน้าทำไมไงฮะปีหน้าทำไมอ่ะพูดแล้วต้องทำให้ได้นะปีหน้าให้ลูกกลับไปเรียนอ่ะกลับไปเรียนแล้วมึงไม่เคยคิดเลยเหรอว่าลูกมึงอะโตไปอย่างกับโขงอะแล้วเด็กเข้าไปใหม่อะตัวนิดเดียวอะฮะไอ้ควายแหมก็ใช่ไงก็มึงก็พฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะมันมาจากมึงสองตัวลูกมึงถึงได้เป็นอย่างนี้มึงอย่ามาโทษเลยเด็กมันเป็นเองมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับการเลี้ยงดูนะพวกมึงไม่ได้ใส่จ้างตั้งแต่แรกนะมึงอย่ามาใส่มึงอย่ามาโทษลูกมึงมึงอย่ามาโทษเอ่อต่างๆนานาว่าลูกมึงกวนนู่นนี่นั่นนะถ้ามึงสอนลูกมึงตั้งแต่แรกสอนให้มันทำแบบนั้นสอนให้มันทำแบบนี้อันไหนไม่ดีก็บอกมันตีมันถูกไหมเอออย่าไปตีมันเลยครับตีไปก็เท่านั้นนะไม่อยากทำร้ายร่างกายเด็กแล้วครับเออไม่อยากจะตีลูกนะมันไม่ดีนะครับนะโอ้ยไอสัตว์โอ้ยแน่ใจ มึงไม่ตีแต่มึงให้แดกตีเลยใช่ไหมเมียมึงอะฮะมึงอะเหรอคนอย่างมึงอะเหรอเก็บอารมณ์อยู่นะเวลามึงโมโหสายตามึงจิกเลยไอ้เป๋ไอ้สัตว์ไอ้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 ทรพีไอ้ดอกทองไอ้แม่เย็ดไอ้หัวควยนะให้มึงนั่งชี้แจงให้มึงพูดต่างๆนานานะเขาก็เห็นสันดานมึงสันดานมึงมันขี้เกียจแม้กระทั่งเดินไปหยิบช้อนมึงยังไม่หยิบเลยมึงมักง่ายมึงมักง่ายมึงใช้อะไรตรงไหนมึงหยิบตรงนั้นเลยนะแม้กระทั่งเวลามึงนั่งกินนะมึงไม่เคยเตรียมพร้อมเหี้ยอะไรใดๆก็แล้วแต่นะมึงใช้ลูกมึงมึงก็รู้ว่าลูกมึงไม่รู้เรื่องถึงมึงจะพูดแต่มึงพูดคำซ้ำๆใช่อยู่บางครั้งมันรู้เรื่องแต่รู้เรื่องในในสิ่งที่มึงพูดซ้ำๆแต่ถ้ามึงพูดแบบใหม่ๆหรือคำใหม่ๆอะไรเงี้ยมันเออมันไม่มีเสียงตอบรับมึงพูดอยู่คนเดียวลูกมึงตอบมึงไหมลูกมึงก็ไม่ได้ตอบมึงนะมึงเอาเวลาที่มึงมานั่งชี้แจงให้ เอฟ ซี หรือว่าเอ่อเอ่อโต้ตอบให้คนเข้าใจมึงอ่ะมึงเอาเอาคำพูดของมึงเนี่ยไปปรับเปลี่ยนและดูแลลูกมึงให้มันดีขึ้นแล้วพอคนเขาดูเขาก็จะได้เห็นว่าลูกมึงดีขึ้นไอ้เฮี้ยงมานั่งพูดอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าตอแหลแก้ผ้าเอาหน้ารอดมึงเข้าใจไหมไอ้แม่เย็ดไอ้ดอกทองไอ้สันขวานไอ้ทรพีไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่มาเมื่อยามสะดวกนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ